สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าห้าสี่ ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบสี่ แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ สองพันแปดร้อยสามสิบห้า ซีซี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่น้ำเงินนำทรัพย์ รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าห้าสี่ แรงจัดประหยัดคุ้มด้วยแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบสี่ แรงม้าคันนี้นะคะ สินค้าใหม่จดทะเบียนปี หกสิบ ค่ะ รถจดทะเบียนปี หกสิบ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน มาพร้อมชุดใบมีดดันดิน่านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดิน่าค่ะ และด้านหลังคันนี้นะคะ หนูจัดเป็นหางตัดหญ้าใหม่จากนาซาไว้ให้ เป็นหางตัดหญ้าขนาดเมตรสี่สิบสินค้าใหม่จากค่ายนาซาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ตัวนี้ NT ห้าห้าสี่ ตัวยางนะคะ ตัวยางคู่หลังสภาพสวยนะคะ ส่วนยางคู่หน้าค่ะ คันนี้เราจัดยางใหม่ใส่ให้นะ ยางคู่หน้าเป็นยางใหม่นะคะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าห้าสี่ คันนี้ เครื่องยนต์สวยๆเลยค่ะ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินาและหางตัดหญ้าใหม่ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรานะคะ รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าห้าสี่ คันนี้ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นดีเซลสี่สูบสวยเดิมค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงค่ะ ตัวนี้ชั่วโมงทำงานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย ห้าร้อยสิบ ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลัก แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัย ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวนะคะ คันนี้เจ้าของท่านเดิมโยก control ใบมีดมาไว้ข้างเบาะนะคะ ตัวนี้นะ รถเช็คสภาพเรียบร้อย ตัวเบาะนั่งนุ่มๆค่ะ ตัวหลังคางามๆนะคะสำหรับคันนี้ ช่วงท้ายก็สวยๆเนาะ พี ที โอ พร้อมปั่นเลยนะคะ เกาะตัวตัดหญ้าเกาะตัวโรตารี่จอกหมุนได้เลยค่ะ อุปกรณ์คันนี้เราจัดเป็นหางตัดหญ้าใหม่ไว้ให้นะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมได้ ต้องการผานท้ายหรือโรตารี่สอบถามกันได้เลยค่ะ สินค้าใหม่ของเราคันนี้นะคะ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ห้าสิบสี่ แรงม้าคันนี้ค่ะ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่จัดราคาพิเศษด้วย คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกใจสอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะ ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ